สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำน้ำเต้าหู้กันนะคะทำกินได้ทำขายดีนะคะ น้ำเต้าหู้นะคะทำจากถั่วขีถั่วเหลืองนะคะ ถั่วเหลืองซีกนะคะ อัตราส่วนในการทำทานหรือทำขายอ่ะอัตราส่วนเดียวกันคือถั่วเหลืองหนึ่งกิโลต่อน้ำแปดลิตรนะคะ ถั่วเหลืองนะคะในการทำน้ำเต้าหู้ เราจะต้องแช่อย่างน้อยสี่ชั่วโมง ไม่เกินห้าชั่วโมงนะคะ เหตุผลที่เราไม่ควรจะแช่นานเกินห้าชั่วโมง เพราะว่าจะทำให้ถั่วเหลืองเนี่ยมีกลิ่นเหม็นบูดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแช่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็พอนะคะ หลังจากที่เราแช่ครบ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ล้างถั่วเหลืองให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามาส่งให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาปั่นตามอัตราส่วนเลยนะคะ เราจะปั่นจนกว่าน้ำจะหมดนะคะ ละเอียดเราก็จะมากรองกับผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบางอ่ะให้มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ เวลาที่เราห่อน้ำถั่วกับกากถั่วมันจะได้ไม่ทะลักออกมานะคะ บีบลงไปเลยนะคะ กากถั่วเนี่ยเราแยกเอาไว้พอเราเราปั่นจนครบแล้วถั่วเราหมดแล้ว แต่ถ้าน้ำเรายังเหลือเนี่ยส่วนที่เป็นกากที่เราปั่นแล้วเนี่ยนะคะ เราเอากลับไปปั่นซ้ำได้นะคะ ตัวนี้ยังมีน้ำนมถั่วเหลืองอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำจนกว่าจะหมดน้ำสี่ลิตรเลยนะคะ กับอัตราส่วน ถั่วครึ่งกิโลกับน้ำสี่ลิตรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราปั่นถั่วกับน้ำครบตามอัตราส่วนแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบเตยนะคะ ล้างสะอาดประมาณ หกเจ็ด ใบนะคะ ม้วนและใส่หม้อเอาไปตั้งไฟได้เลยค่ะ เรานำมาตั้งไฟในช่วงแรกเราใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้เดือดนะคะ ไม่เป็นไรแต่พยายามคนบ่อยๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราทำทานหรือทำขายอ่ะ เวลาต้ม น้ำแรกเนี่ยเราควรจะใช้หม้อที่หนาหน่อยนะคะ อย่าใช้หม้อบางๆ โดยเฉพาะพวกที่จะเอาไปทำขาย อย่าใช้หม้อที่ใช้ขายน้ำเต้าหู้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ไหม้นะคะ เราต้องต้มน้ำเต้าหู้ให้สุกก่อนแล้วค่อยไปถ่ายใส่หม้อที่เราจะใช้ขาย เพราะเพราะเพราะว่าหม้อตัวนั้นน่ะก้นเขาจะบาง ตัวเนื้อหม้อเขาจะบางนะคะ จะทำให้น้ำเต้าหู้นั้นไหม้ได้ เราจะต้องต้มกับหม้อที่มีมีตัวเนื้อหนาหน่อย ให้สุกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนภาชนะนะคะ เพราะถ้าไหม้ก้นแล้ว น้ำเต้าหู้จะมีกลิ่นเหม็น ถ้าทำขายเราจะต้องทิ้งเลยค่ะ เสียดายไม่ได้ ในช่วงที่น้ำเต้าหู้ใกล้จะเดือดแล้วนะคะ ถ้าใครต้องการให้เป็นสีเขียว ก็ใส่น้ำใบเตยคั้นลงไปได้เลยนะคะ ต้องการให้เป็นสีส้มก็ใส่น้ำแครอทคั้นลงไปได้เลยนะคะ ก่อนที่เขาจะเดือดนะคะ หลังจากที่น้ำเต้าหู้เราเดือดแล้วนะคะ เราจะหรี่ไฟนะคะ ให้เป็นไฟไฟเบาเลยนะคะ ไฟอ่อนๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะเคี่ยวต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ โดยที่จะต้องคนตลอดเวลาเลยนะคะ เหตุที่ทำแบบนี้เพื่อที่ว่าจะได้ไล่กลิ่นสาบของถั่วกลิ่นเหม็นเขียวของถั่วออกไปนะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวไปเป็นเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที น้ำเต้าหู้เราจะมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวอีกแล้วนะคะ เราก็ตักใส่แก้วทานได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลตามที่เราต้องการตามความหวานที่เราชอบเลยนะคะ แต่ถ้า บางท่านที่จะนำไปขายจะต้องใช้เป็นน้ำเชื่อม อัตราการทำน้ำเชื่อมคือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำน้ำเต้าหู้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่คิดจะทำอาชีพขายน้ำเต้าหู้นะคะ กับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ